สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นะครับจะพามาชมนะครับถึงวิธีการนะครับใส่ ปุ๋ยนะครับ ต้นทุเรียนหมอนทองนะครับ อายุนะครับสองเดือนนะครับสองเดือนกับอีกยี่สิบสองวันนะครับ อีกแปดวันจะครบนะครับสามเดือนแล้วนะครับ วิธีการใส่นะครับ ปุ๋ยนะผมจะบอกว่าของผมเนี่ยนะครับ ใช้แต่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวนะครับ แบบนี้ครับ เอามาตากให้แห้งนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ คือขี้ควายนะครับ นะครับ แถวนี้ นะครับเลี้ยงควายผมจะใช้ขี้ควายมาตากนะครับ แล้วก็พยายามนะครับเนี่ย สับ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 ให้มันบดบดให้มันละเอียดพอเวลามันมันแห้งดีนะครับ มันก็จะเป็นขุยดีนะครับ วิธีการใส่ของผมจะใช้แต่ ขี้ควายอย่างเดียว ไม่มีเคมีนะครับ ตอนนี้สองเดือนกับยี่สิบสองวันนะครับ อีกแปดวันจะครบสามเดือนนะครับ ทุเรียนหมอนทองต้นนี้ต้นพันห้าสิบบาทที่เคยไลฟ์สดไปนะครับ รุ่นก่อนๆนะ ก็ คลิปหลังๆเนี่ยคลิปก่อนๆเนี่ยที่ท่านเคยติดตามผมอยู่จะรู้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะเพราะผมครบรอบใส่แล้ว วิธีใส่ของผมคือว่าจำนวนเนี่ยนะครับจำนวนการใส่เนี่ย มากน้อยนะครับ มันขึ้นอยู่กับเรานะนะครับ อย่างผมเนี่ยผมใช้น้อย ผมก็ใส่เรื่อยๆสิบห้าวันผมใส่ทีนะครับ สูตรผมนะครับ ผมใส่สิบห้าวันใส่หนึ่งครั้งนะครับ วิธีการใส่นะครับ ก็แบบนี้นะครับเนี่ย ทรงพุ่มจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมใส่นอกทรงพุ่มนะ แบบนี้นะครับ เนี่ย ผมผมโรยขึ้นไปที่โคกนะครับ ใช้ที่ป่นที่สุดนะครับ เนี่ย นะครับโรยแบบนี้นะครับ เนี่ยห่างออกมานะครับ ห่างออกมานะครับโรยบนโคกนะครับ อย่างผมเนี่ยคือจะเข้าใต้ทรงพุ่มบ้างเล็กน้อยก็ได้ แต่ผมจะให้เลยทรงพุ่มออกมานะครับ เนี่ย ให้มันอยู่บนโคกนะครับ นะครับ แล้วเวลา ฝนตกนะครับ หรือว่าเรารดน้ำเนี่ย เนี่ยพอแล้วนะครับ ใส่แบบนี้ครับ ใส่น้อย ใส่ไว ใส่น้อยใส่ถี่ได้ แต่ถ้าใส่เยอะนะครับ ก็แนะนำเดือนละครั้งนะครับ แต่ผมจะไม่ใส่เยอะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า หลักๆเลยเนี่ย เราไม่รู้นะครับ เราผมก็มือใหม่ ผมก็ไม่รู้ว่าใส่เยอะไปแล้วเขาจะชอบไหมนะครับ เขาจะร้อนไหมรากเขาจะเสียหายไหม ซึ่งเราสังเกตเขาอย่างผมเนี่ยใช้วิธีสังเกตนะครับ ค่อยๆใส่ ใส่ทีละน้อยแล้ว แล้วที่ผมใส่มาคือค่อนข้างได้ผลนะ ก็ถือว่าดีนะครับ ก็ถือว่าดี ดินที่นี่ไม่ค่อยมีใครปลูก แต่ผมปลูกแล้วผมได้ขนาดนี้ก็ถือว่า โอเคนะครับ แล้วใส่ปุ๋ยคอกนะครับ อย่างเงี้ยสามกำมือประมาณสามกำมือพอนะครับ ใส่ให้รอบนอกนะครับรากเขานะ เวลานั้นรากเขานะครับ จะวิ่งออกมาหานะครับ ตอนนี้ฝนตก เราสามารถรดน้ำได้แล้วนะครับ อย่างผมเนี่ยรดน้ำนะครับสแลนเอาออกแล้วนะครับขั้นตอนที่ผ่านมาคลิปที่ผ่านมาคือเอาสแลนออก คลิปเนี้ย ฝนตกบ่อย นะครับ ฝนตกบ่อยเนี่ย ปุ๋ยที่เราใส่เช่นปุ๋ยคอกเนี่ย เขาก็ซึมไว มันมีทั้งซึมลงไปในดินหารากนะครับรากได้ไปทานอาหารแล้วมีทั้งซึมออกไปนอกโคกนะครับ เพราะว่าไปกับน้ำฝนนึกออกไหมครับ นะครับเราต้องสังเกตนะครับเวลาฝนตกบ่อยๆเนี่ยนะครับปุ๋ยคอกที่เราใส่รอบนอกเนี่ยมันก็ซึมลงส่วนหนึ่งนะครับเป็นอาหารต้นทุเรียนส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเขาก็จะไหลไปตามน้ำ หล่นนอกโคกออกไป เพราะฉะนั้น หลังจากฝนตกบ่อยๆเราควรต้องใส่อย่างผมเนี่ย ใส่น้อยแต่ใส่ถี่ สิบห้าวันหรือไม่ถึงสิบห้าวันผมดูจากฝน ผมคำนวณนะครับจากฝนอย่างเงี้ยผมล่อรากเขาถ้ารากเขาถามว่าทำไมเราต้องใส่นอกทรงพุ่มอย่างผมใส่นอกทรงพุ่มผมไม่ใส่เข้าไปใกล้ หนึ่งผมล่อรากนะครับรากเขาออกมา เยอะเท่าไหร่ ต้นเขาจะยิ่งแข็งแรงเท่านั้น แล้วเขาจะโตไว เขาจะ แข็งแรงเขาจะไม่ตายเพราะว่ารากเขาได้แผ่ แผ่ปกคลุมไปหาอาหาร ผมจะไม่ใส่เข้าไปใกล้เพราะถ้าใส่เข้าไปใกล้ปุ๊บ หนึ่งเลยคือร้อนที่โคนน่ะนะครับกกเขาอะร้อน แล้วสองคือรากเขาก็กระจุกอยู่ตรงนั้นไม่กระจาย อย่างเงี้ยผมจะใส่รอบนอก นอกทรงพุ่มเลย เพื่อล่อรากให้กระจายทั้งหมดแล้วพอรากเขาออกมาทั้งหมดแล้วเขาแข็งแรงเราให้อาหารเขาเติมเรื่อยๆ พอได้เวลาอีกสักช่วงหนึ่งผมก็ขยายโคกอีก ผมจะดึงรากออกมาดึงรากออกมาดึงรากออกมาวิธีของผมนะครับ แต่สังเกตนะครับการใส่ผมจะใส่ไม่เยอะนะครับอย่างเงี้ยผมใส่แค่สามกำมือ แต่ผมใส่บ่อย นะครับเช่นสิบห้าวันหรือไม่ถึงสิบห้าวันถ้าฝนตกเยอะผมไม่ถึงสิบห้าวันผมก็ใส่อีกแล้ว เพราะอย่างที่บอกส่วนหนึ่งคือ ไปเป็นอาหารต้นทุเรียน ส่วนหนึ่งซึมลงดินส่วนหนึ่งก็ไหลออกนอกโคกเพราะว่าทุเรียนเรายกโคกนึกออกไหมครับฝนตกมันก็จะไหลลง slope ไว้อย่างนี้ slope ออกไปอย่างนี้ slope ออกไปอย่างนี้ ปุ๋ยคอกที่เราใส่มันก็จะไหลตามน้ำออกไปด้วยตามน้ำออกไปด้วย ซึมลงไปก็ส่วนหนึ่งนะครับเป็นอาหารก็ส่วนหนึ่ง ไหลออกไปก็ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวิเคราะห์ คำนวณเอานะครับพิจารณาเอาว่าเออเนี่ยคนใส่ได้แล้วอย่างผมเนี่ยใส่ได้แล้วนะครับ สวนผมนะครับสวนเป็ดทองพูนวิถีอิสรภาพนะครับ ใช้ปุ๋ยคอกทั้งสวนนะครับไม่มี ผมไม่ได้ไม่ได้ซื้อสารเคมีนะครับไม่มีตังค์ซื้อนะครับประหยัด นะครับประหยัดตังค์ในกระเป๋าแล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกนะครับ ส่วนหลังจากปุ๋ยคอกเนี่ยวันเสาร์นี้นะครับ พรุ่งนี้วันเสาร์ผมก็จะใช้ พรุ่งนี้มะรืน ก็จะใช้วันเสาร์ อีกครั้งหนึ่งคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเคล็ดลับเลยนะครับของผมมีสองอย่างนะครับบอกไว้เลยคือหนึ่ง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตอนนี้อาทิตย์ละสองหนแล้วนะครับดูครับก็ดูจากใบเขาดูจากการโตเขาผมวัดเรื่อยตอนนี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ จากห้าสิบเซนนะครับเขาอยู่ที่ห้าสิบเซนตอนผมเอามาห้าสิบบาทไม่ถึงห้าสิบเซนดีซื้อต้นพันห้าสิบ ตอนเนี้ย สองเดือนกว่ามันก็ขึ้นมาประมาณเจ็ดสิบห้าเซนถามว่าถามว่าสูงดีไหมผมก็ยังไม่พอใจในการสูงดีนะแต่ว่าดูต้นดูอะไรเขาแข็งแรงดี เราก็ไม่รู้บางทีเราซื้อต้นพันธุ์นะครับเราสั่งมาอย่างเงี้ย เราไม่รู้หรอกว่าต้นพันธุ์มันเป็นยังไงเพราะผมเองก็มือใหม่แล้วแก่ไหมหมายถึงว่า เอ่อ ต้นต้นต้นรากก่อนจะมาเสียบเนี่ยก่อนที่จะมาเสียบยอดลงไปเนี่ย ต้นเขาสมบูรณ์ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องทำใจเพราะเราสั่งมาแต่เบื้องต้นแล้วผมมาปลูกแล้วเนี่ยสองเดือนกว่าแล้วพอเห็นใบทรงอะไรขนาดเนี้ยคือว่าไม่ตายน่าจะรอดเนี่ยเราก็พอใจในระดับหนึ่ง นะครับแต่ส่วนจะโตดีงอกงามดีเนี่ยบางครั้งมันอยู่ที่ต้นพันธุ์อย่างที่ผมบอกด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเขาไม่ตายแล้ว ถ้าเราปลูกให้ลักษณะนี้แล้วให้ปุ๋ยให้จุลินทรีย์แล้วเขาไม่ตายแล้วเขาได้ขนาดนี้แล้ว ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวทางที่ดีนะครับเป็นแนวโน้มที่ดีที่ว่าเขาจะรอด เขาจะต้นเล็กต้นใหญ่มันก็สามารถให้ผลผลิตเราได้เหมือนกันนะครับแต่อาจจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นั้นไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่อันนี้คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับของการใส่ปุ๋ยของ ของสวนผมนะครับผมใส่ปุ๋ยคอกที่มันละเอียดนะครับก็ไปเอาจาก บ้านตากับยายมาที่เขาเลี้ยงควายนะครับ ไปเอาที่แห้งๆมา แล้วก็มาสับให้มันอะไรที่มันเป็นก้อนแล้วก็ให้มันเป็นขุยให้เป็นขุยให้มากที่สุด นะครับแล้วใส่มันจะซึมดีนะครับแบบเนี้ยไม่ต้องเยอะครับแต่ใส่เรื่อย สิบห้าวันหรือไม่ถึงสิบห้าวันก็ใส่นะครับ ก็วันนี้ผมจะผมนำเคล็ดลับในการใส่ปุ๋ยต้นทุเรียนหมอนทองของผมอายุสองเดือนยี่สิบสองวันมาฝากพี่น้องนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยยังไม่เคยทำถึงเรื่องการใส่ปุ๋ยคอกนะครับ นะครับปุ๋ยคอกจริงๆผมมีสองแบบ ซึ่งที่ผมเอาเอาปุ๋ยปุ๋ยคอกเนี่ยมาหมักใส่น้ำใส่กระสอบที่เป็นตาถี่แช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วก็กรอกน้ำเป็นหัวหัวของปุ๋ยคอกเป็นหัว หัวเชื้อปุ๋ยคอกที่เป็นน้ำออกมาแล้วผมก็มาตากแดด นะครับแล้วผมก็ผสมน้ำนิดนึง คือใช้ปุ๋ยคอกนิดนึงประมาณสองร้อยมิลลิลิตรต่อน้ำสิบลิตรหรือยี่สิบลิตรเราก็ลดลดแต่จำนวนน้อยนะครับ ซึ่งผมมองดูนะครับมองดูว่าการทำแบบนั้นเอามาใส่กับการใส่แบบนี้ ให้ผลใกล้เคียงกันนะครับให้ผลใกล้เคียงกัน ซึ่งใส่แบบนี้นะครับซึ่งใส่แบบนี้เป็นปุ๋ยแบบนี้นะครับปุ๋ยแบบนี้ที่เอามาเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังพวกแมลงนะครับแค่นั้นเอง แมลงและก็เชื้อรานะครับก็ หนึ่งใส่ห่างเนี่ยข้อดีคือหนึ่งไม่มีเชื้อรา เช่นต้นนี้นะครับผมรักษาเชื้อราเข้าไปแล้วโดยใช้ปูนแดงกินกับหมากนะหายแล้วนะครับ ปูนแดงกินกับหมากทาหายแล้วนะครับ ใส่ห่างหนึ่งป้องกันเชื้อรานะครับสองแมลงที่อยู่ในขี้ควายมันอาจจะไปเกาะกินรากให้เสียหายได้แล้วก็ลดความร้อนจากกก นะครับสี่นี่คือผลดีเลยคือ รากเขาจะวิ่งออกมากินอาหารรากเขาจะใหญ่แล้วรากเขาพอรากเขาวิ่งออกมาแล้วใหญ่แข็งแรง เขายึดดีเขากระจายดีทีนี้ต้นเขาก็แข็งแรงเขาก็อยู่กับเราได้นานนะครับ แล้วเขาก็จะโตไวขึ้นนะครับผมก็จะสังเกตไปเรื่อยๆเนี่ยครับอย่างเงี้ยฝนมันก็จะตกอีกแล้ววันนี้นะ ดูครับผมใส่ล้อมรอบไว้เดี๋ยวพอฝนตกมันก็จะหนึ่งลงไปหนึ่งส่วนในดิน รากเอาไปทำอาหารในหนึ่งส่วนอยู่ในดินหนึ่งส่วน แล้วก็ไหลทิ้งลงไปหนึ่งส่วน เท่ากับเราใส่สามกำมือเนี่ย มันจะเหลือแค่หนึ่งส่วนเท่านั้นอะจากสามส่วนที่เหลือไว้ให้ทุเรียนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าฝนตกก็จะไหลลงโคก เราต้องเผื่อตรงนี้นะครับ ถามว่าทำไมใส่ไวผมบางทีสิบห้าวัน บางทีไม่ถึงด้วยถ้าฝนตกเยอะ แต่บางท่านใส่เยอะก็คือเดือนหนึ่งสามสิบวันประมาณนี้นะครับ อย่างสามสิบวันใส่ทีเนี่ยเขาใส่เยอะ แต่อย่างผมเนี่ยผมมีเวลาดูเขาตลอดก็จะสังเกตเขานะครับ ก็วันนี้ก็ฝากนะครับ ฝาก ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์นะครับ ช่องเป็ดทองพูลวิถีอิสรภาพไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปผมจะนำเคล็ดลับข้อมูลดีๆ มีสาระเอามาฝากพี่น้องอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ